สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Sod X กันอีกแล้ว หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปนาน ผมก็จะมาบอกว่าเฟซผมชื่อว่าอะไรนะครับ เข้าไปในเฟซกัน ไม่ได้มาอะไรนักหนาครับ อันนี้ก็เป็นรูปปกโปรไฟล์ผมกับด็อกเตอร์มังกี้นะครับ นี่ก็ชื่อผมครับ รูปโปรไฟล์ผมเป็นนี้ครับ ผมจะไม่เปลี่ยนแล้วครับ มันจะมีวงนพีหลายคนครับ มันเป็นเฟซเก่าเก่าเก่าของเก่าของเก่านั่นแหละ มีแต่รูปเนี้ยครับ เนี่ย ครับ ก็อยากให้ cast เกมอะไรก็ ส่งข้อความ มาที่เฟซได้นะครับ ก็คลิปนี้ผมอาจจะลง ในมาครับ ใครไม่รู้ช่างมันอะ มา ดูกัน คลิปนี้ผมจะลงใน Minecraft นะครับ ก็ ผม ก็ใครอยาก ให้ผมแคสเกมอะไรก็ เออ บอกมาได้ ในทางเฟซ สำหรับไลน์ ผมก็มีนะครับ มาไลน์ ไลน์ก็ได้เฟซก็ได้นะไม่เป็นไรครับต้องได้ทั้งคู่ ไลน์ผมชื่อว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับมีแต่น้าผมนะ เพื่อนๆผม นะครับชื่อว่า F O L K นะครับพิมพ์มาได้โปรไฟล์ในนี้ผมก็จะเปลี่ยนอยู่เหมือนกันครับ มันเป็นคิปเปอร์พิมพ์ชื่อว่ายินดีต้อนรับนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนโปรไฟล์แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ว่าคลิปไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็อยากได้ให้ผมลงคลิปหรือว่าเล่นเกมอะไรก็ส่งมาทางไลน์หรือว่าทางเฟซได้ นะครับ ก็ ก็มีแค่นี้แหละครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ